สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ Photoshop นะครับของ cs6 นะครับ ซึ่งเป็นภาษา น่าจะเป็นภาษาของฝรั่งเศสนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เป็น Portable ครับ วิธีการก็คือขั้นไปที่ตัวเป็นโปรแกรม Portable นะครับ ไปที่ ไปที่โฟลเดอร์ App Data นะครับ โอเคเรามาที่ Photoshop cs6 นะครับ แล้วก็มาที่ Local Location ครับ มาที่ English นะครับ มาที่ Support File ครับ ตัวนี้นะครับให้ท่านเปลี่ยนเป็น dot data เนี่ย copy ก่อนก็ได้ครับ ให้เปลี่ยน dot data เป็น dot bak ครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ rename นะครับ B A K นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นท่านลองปิดเข้าใหม่นะ นี่เป็นภาษา อะไรไม่รู้นะครับ โอเค ผมลองเข้ามาอีกรอบหนึ่ง โอเค ก็ได้เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ วิธีนี้ก็ง่ายๆครับ สามารถทำเองได้นะครับ ก็ ขอบคุณครับ